สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์หรือมาสเตอร์ฟ้าอาจารย์ชัยชนกภูน้ำทรัพย์ค่ะนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะจะมาทำนาย กรุ๊ปเลือดค่ะนะคะ คนที่กรุ๊ปเลือด B นะคะ ใครที่มีแฟนเลือดกรุ๊ป B มาฟังค่ะมาส่องค่ะนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นชาวกรุ๊ป B ยังไม่มั่นใจว่าโอ้ตัวฉันเป็นยังไง อยากจะรู้จังเลย เป็นกระจกส่องให้เลยจ้าจ้าคนที่เกิดเลือดกรุ๊ป B นะคะ เลือดกรุ๊ป B ทำไมคะ เวลาพูดนะคะ action เยอะค่ะนะคะ มีการแสดงอาการประกอบท่าทางด้วยนะคะ เวลาพูดนะคะ และที่สำคัญ พูดจาดึงดูดคนได้เก่งมาก persuasive นะคะ เหมือนหล่อนจบจบ พี อาร์ มายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะวิชานี้ พี อาร์ เรียนใช่ไหมนะคะ เออ นะคะ แล้วก็เวลาทะเลาะกับชาวบ้านนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่โกรธง่ายค่ะ แต่หายเร็วค่ะนะคะกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปบีกดกดแป๊บเดียวลืมแล้วนะคะนะคะ ก็เป็นข้อดีเนาะไม่จำเป็นต้องไปจำเนาะอันไหนมันไม่ดีนะคะ แต่เวลาโมโหมาหน้าอินหน้าพรหมไม่ได้สนเลยจ้าโอ้ยคำด่านี่นะคะ กี่ภาษาคะด่าได้ครบหมดทุกภาษาเลยแหละจ้ะนะจ๊ะ ใครที่ทะเลาะกับชาวเลือดกรุ๊ปบีถือว่าสวยมากๆค่ะนะคะ เพราะชาวเลือดกรุ๊ปบีนี่ปากสุดยอดในเรื่องของการด่านะจ๊ะ นะจ๊ะแล้วก็ควรไปทำบุญทำสังฆทานเจ็ดวัดเจ็ดวาเลยค่ะ ถ้าทะเลาะกับชาวเลือดกรุ๊ปบีนะนะคะเพราะหล่อนรุนแรงมากค่ะนะคะ และปากเนาะอืม ปากพล่วงค่ะนะคะ ด่าใครได้อย่างนั้นเลยค่ะ อย่าไปทะเลาะกับเขานะเลือดกรุ๊ปบีอะนะคะ แฟนเฟิร์นเพื่อนเพอเพื่อนฝูงอะใครนะเลือดกรุ๊ปบีเนาะและชาวเลือดกรุ๊ปบีมาฟังอยู่นะจะรู้ว่าตัวเองเป็นเช่นนั้นจ้านะจ๊ะ แล้วก็เวลาเศร้าโศกเสียใจนะคะ ส่วนมากนะคะ ความเศร้าโศกเสียใจของชาวเลือดกรุ๊ปบีจะมาเกิดจากความใจร้อนของตนเองนะคะ วิธีการเชื่อมความสัมพันธ์ให้รวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ บางครั้งอะนะคะเป็นใจร้อนมากจนเกินไปก็เลย ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ สาเหตุของการเสียใจส่วนใหญ่แล้วนะคะ มาจากการกระทำของตนเองค่ะสำหรับเลือดกรุ๊ปบีนะคะ เพราะว่าบางครั้งการตัดสินใจรวดเร็วเกินไปนะคะ ก็ทำให้ผิดพลาดได้หลายครั้งเนาะไม่เป็นไร เจ็บได้ก็เลิกได้จ้านะจ๊ะเป็นกำลังใจให้จ้าชาวกรุ๊ปบีจ้านะจ๊ะความพยายามในเรื่องการเรียนบอกได้เลยว่าชาวกรุ๊ปบีนี่ความขยันหมั่นเพียรนี่นะคะ ไม่รองใครเลยนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยนะคะทำอะไรมักทำตามอารมณ์อะนะคะ งานบางที อย่ามาเข็นกูเลยทำไม่อยากทำนะ เออ อารมณ์อารมณ์อารมณ์เป็นหลักค่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเขาบอกว่า เป็นคนที่รักเรียนค่ะนะคะเลือกกรุ๊ปบีนะคะ แต่เป็นเรื่องๆไปค่ะนะคะ ชอบเรื่องไหนก็โฟกัสเรื่องนั้นนะลุยไปเรื่องนั้นเรื่องเดียวเรื่องอื่นเขาไม่ได้สนใจเลยนะจ๊ะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้ชาวกรุ๊ปบีและกรุ๊ปบีหายโกรธนะคะเขาบอก ให้เขาอยู่กับตัวเอง นะคะ ไม่ต้องไปกระทุ้งเขาค่ะนะคะ อย่าไปอย่าไปง้อมาก นะคะ หรือบางทีปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วทำยังไงคะ โทรไปอ้อน พูดคำหวานๆ กรุ๊ปบีแพ้ความหวานค่ะนะคะเลือดกรุ๊ปบีนะคะ กับแพ้การสัมผัสค่ะนะคะ ถ้าเป็นแฟนนะ สัมผัสค่ะ สัมผัสนาง สัมผัสนายคนนั้นไปเลยค่ะนะคะ จับไหล่เบาๆนะคะ แล้วบอกว่า ผมรักคุณ โอ้แค่นั้นแหละ ชาวกรุ๊ปบีนะคะ หายโกรธเลยค่ะนะคะ subscribe ไลค์แชร์ด้วยค่ะนะคะ ก็นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดการติดตามคลิปของแม่ฟ้านะคะ กดกระดิ่งกลิ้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 งด้วยนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัว ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า นะคะ ดูโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์จีน โหราศาสตร์พม่านะคะ การปรับโหงวเฮ้งนะคะ แม่ฟ้ารับปรับโหงวเฮ้งเนาะ แม่ก็ค่อยๆปรับปรุงตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ แม่ฟ้า ห้าสิบ up up เนาะ ห้าสิบเอ็ด up up นะคะ หวยออก ห้าหนึ่ง ถูกหวยไปด้วยนะ ตอนนี้นะคะก็เมื่อวานไปฉีดโบนโบหน้าผากมานะคะ สเต็มเซลล์ใต้ตานะคะ พออายุมากนะ แล้วก็โบหางตาด้วยเนาะ แล้วก็ไหมตอนนี้นะคะ ฉีดไหมห้าเส้นข้างละห้าเส้นสองข้างสิบเส้นนะคะ เมื่อวานนี้นะคะยังบวมอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะปรับโงเห้ง อยากจะทำให้ตัวเองสวยขึ้นและเฮงและปังนะคะ ทักส่วนตัวได้เลยค่ะนะคะ มาทำในคลินิกที่แม่ฟ้าเป็นเอเจนซี่อยู่นะคะ รับรองสวยค่ะนะคะ แม่ฟ้าบริการสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค ใครดูไลฟ์แม่ฟ้าขอให้รวยค่ะ สวัสดีค่ะ